เธอคือคนนั้น คือความรัก คือความฝัน คือคนที่
สวัสดีครับเราก็มาต่อกันนะครับจากคลิปที่แล้วหลังจากที่เรา render จากโปรแกรม Autodesk Maya มาแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ภาพนะครับภาพที่เรา render มาเมื่อกี้เนาะที่ผมบอกไป ล่าสุดก็คือตัวนี้เนาะเข้าไปข้างในก็จะมีภาพที่เรา render ไว้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ100ภาพก็คือ100เฟรมที่เราทำมาเมื่อกี้ โฟลเดอร์นี้นะ ทีนี้ให้เราเปิดโปรแกรม Adobe After Effects ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับเราก็จะเจอตัวนี้ให้เรากดโอเคไป นะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับ พอในเข้ามาในหน้าจอโปรเจกต์นะครับหรือว่า sequence ตัวนี้แล้วเนี่ย ให้เราลากไฟล์ ทั้งโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์นี้นะโฟลเดอร์ที่บอกนะลากทั้งโฟลเดอร์เลยลากมาทางซ้ายนะครับเหมือนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทั่วไป ลากมาเลย มันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ เป็นชื่อของเราหลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ตรงคำว่า none อย่าไปกดตรง render queue นะกดตรงนี้นะครับ none ตรงนี้ก็จะเป็น timeline วิดีโอเนาะให้เราลากทั้งไฟล์นี้ที่เราเอาเข้ามาเมื่อกี้ใส่เข้ามา ปุ๊บ สังเกตไหมครับภาพเราขึ้นแล้วพอเรากด space bar เพื่อเล่นกด play ปุ๊บเห็นไหม เห็นไหมมันจะต่อภาพให้เองร้อยภาพอัตโนมัติเห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่นะครับเห็นไหมครับปึ๊บทีนี้ มาดูประโยชน์ของ PNG ที่ผมทำเมื่อกี้ PNG ผมหมายความว่าไงผมหมายความว่าที่ผมอยากให้ทำ PNG เพราะว่าฉากหลังมันจะถูกตัดออกไปถูกไหมครับดังนั้นผมก็จะ render มาแค่ภาพกล่องคนนี้เราสามารถใส่ฉากหลังซ้อนเข้าไปได้โดยที่ไม่ติดอะไรเลยนะครับเช่นผมมี background พื้นหลังเป็นท้องฟ้าเนาะ ผมก็ลากมาใส่ ตรงนี้ปุ๊บ ในงานแล้วค่อยเอาท้องฟ้ามาใส่ข้างล่างตัวนี้ลากแล้วก็ลากไฟท้องฟ้าเมื่อกี้นะครับใส่มาข้างล่างนี้แล้วก็ปล่อย ปุ๊บ เห็นไหมครับสังเกตไหมฮะเกิดอะไรขึ้นฮะเห็นไหมท้องฟ้ามาซ้อนแล้วแล้วเราก็ขยายภาพท้องฟ้า นะครับ ออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตดูนะครับ พอเราเล่นเห็นไหมก็จะมีฉากหลังแล้วเห็นไหมครับ นี่แหละครับ มีแค่นี้เองง่ายๆเองครับการนำไปใช้นะครับทีเนี้ยจุดประสงค์ของมันทำยังไงต่อ พอทำงานในนี้เสร็จปุ๊บจัดการใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเพิ่มเติมตามใจชอบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะ render ตัวนี้เป็นไฟล์วิดีโอ นะครับและสุดท้ายเราก็เอาไป ทำการตัดต่อวิดีโอใน Adobe Premiere ต่อก็ได้แล้วค่อยจบงานเป็นชิ้นได้นะครับทีนี้พอเราสมมุติเราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้อันนี้เราจะทำไงเราจะ render ยังไง นะครับให้เรามาตรงที่ โอเคกดตรง add to render queue นะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะเด้งงานเราจะเด้งมาตรงนี้เห็นไหมครับตรง render queue ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้น ตรงนี้ครับเป็นชื่อไฟล์นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้อ๋อแล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็จะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้เซฟไว้สมมติผมเซฟไว้ที่ได D เหมือนเดิมแล้วกัน Untitled นี่แหละเนาะนะครับ ส่วนตรงนี้ตรง Render Setting นี้เราสามารถเลือก Setting ได้นะครับ ว่าเราต้องการให้เป็นไฟล์อะไรนะครับ ละเอียดแค่ไหน Quality ก็คือความละเอียดเนาะว่าจะเอาแค่ไหน Best Resolution ก็ Full ก็คือเต็มๆเลยไซส์ไหนก็ว่ากันไปนะครับ ตั้งค่าได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ตรงคำว่า output ตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรง output ตรงนี้นะครับ คลิกได้เลยนะครับ มันจะมี format เป็นไฟล์ของวิดีโอขึ้นมาเนาะผมแนะนำนะ ผมจะชอบเลือกเป็น H.264 นะครับ มันชัดแล้วก็ไฟล์ก็เล็กมากนะครับ กดตรงนี้เลย H.264 นะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊บ ทีนี้มันยังไม่ render นะครับ เราต้องทำการกดตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่ไหนนะ เมื่อกี้ลืม อ๋อ ได้ดีเนาะ โอเค แล้วกดเมื่อทำการตั้งค่าตรงนี้เสร็จหมดแล้ว 1 2 3 ที่แล้ว ให้เรากด render ตรงนี้ครับ กดปึ๊บ render ตริงนี่คือเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นใช้ได้แล้ว เราก็ไปดูที่ไดดีของเราว่ามีไหมไดดีเห็นไหมไฟล์นี้ก็คือไฟล์เดียวกัน เห็นไหมครับ นี่ พอเราได้ไฟล์นี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยเอาตัวนี้ไปที่ Adobe Premiere เพื่อที่จะไปต่อกับการ render ใน cut อื่นๆ หรือว่ามุมกล้องอื่นๆได้นะครับ สุดท้ายก็ render มาเป็นไฟล์เดียว เป็นไฟล์หนังไฟล์เดียว หรือไฟล์การ์ตูนไฟล์เดียว หรือไฟล์งานแอนิเมชันเราเป็นไฟล์เดียวจบใส่เสียงใส่อะไรที่ Premiere ได้เลย โอเคไหมครับ โอเค เท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม